ในมืออ้อนี้นะคะเพื่อนๆมันคือกล้าต้นพิกุลทอง เป็นกล้าถอนที่ถอนแบบมีราก แล้วให้เพื่อนๆนำไปชำต่อชำลงกระถางเนี่ยแหละค่ะรดน้ำรอติดได้เลยสำหรับผลของพิกุลทอง จะเป็นผลนี่สีแดงๆตามนี้นะคะเพื่อน สีแดงๆอันนี้อ้อเพิ่งเก็บลงมาจากต้นพิกุลนะคะ นี่บี้ออกมาเมล็ดทานได้ด้วยนะ มีรสชาติหวานๆส่วนต้นพิกุลทองนี่ทรงต้นของมันจะเป็นไม้ยืนต้นขนาดเนี่ยตามนี้เลย ทรงพุ่มสวยๆปลูกเพื่อให้ร่มเงา ดอกดกนะคะ ดอกของมันจะมีกลิ่นหอมด้วย นั่งใต้ต้นพิกุลทองเนี่ยค่ะ ดอกพิกุลทองหอมๆใครที่สนใจอยากจะได้ต้นกล้าพิกุลทองไปชำไปปลูก จัดส่งให้ทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อังสรา ศูนย์ เก้า กับต้นกล้าถอนพิกุลทอง ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ